เป็นขนมกินกับอ่ามันจะมีน้ำอ้อยนะคะเนาะน้ำอ้อยมีน้ำอ้อยนะคะทิ้งนะคะทุกคน ไม่ต้องทิ้งนะยายไม้ไม่เคยทิ้งเลยนะเสียดายข้าวนะคะเนาะ เขาเริ่มพองแล้วทุกคน พองแล้ว กรอบค่ะ กรอบกรอบ เพื่อนๆไม่ต้องทำไฟเลยอันนี้คือข้าวเหนียวที่ที่แห้งแล้วนะที่เอ่อเราเอาออกจากกระติบนะพี่เพื่อนๆที่เอาออกจากกระติบแล้วแบบเราไม่ต้องไปทิ้งนะถ้าเขาแห้งแล้วเราจะมาทอดได้นะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมายจะพาเพื่อนๆมาทอดข้าวเนาะค่ะเนาะทอดข้าวเหนียวทุกคน อันนี้นี่ยายมายลองปิดน้ำมันลองทำแรงมากนะคะ นี่น้ำมันร้อนนะทุกคน น้ำมันร้อนแล้วเนาะ มันก็จะโยนลงไปเลยเพื่อนๆจะเป็นอย่างนี้นะคะคุณ เขาเริ่มเหลืองแล้วทุกคน เริ่มเหลืองแล้วเนาะ ทำแรงมากนะคะ นี่น้ำมันร้อนนะทุกคน น้ำมันร้อนแล้วเนาะ มันก็จะโยนลงไปเลยเพื่อนๆจะเป็นอย่างนี้นะคะคุณได้นะคะ เปิดแรงได้เสร็จแล้วเราก็พอพอรู้สึกว่าเขาร้อนแล้วเราก็ผ่อนลงนะคะเนาะ ผ่อนลง นี่ เข้า ไฟขึ้นอีกนิดนึงนะคะ นี่น้ำอ้อยเราใส่ไปน้ำราดราดน้ำอ้อยข้างบนมันก็เป็นเหมือนอ่า เหมือนที่เขาทำขายนะเพื่อนๆเหมือนข้าวแต่นนะ เหมือนข้าวแต่นนะเขาทำ ข้าวเหนียวแห้งนะทุกคนถ้าเรา เอ่อไปตากไปตากแห้งๆเนาะ แล้วก็เอามาทอดทำเป็นขนมได้นะเพื่อนๆไม่นะคะ นี่ เพื่อนๆเคยทำกิน เปิดไฟก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็พอหรือยังเนาะยายไม้ลองนะคะอันนี้ลองเนาะ ได้แล้วนะเพื่อนๆยายไม้จะใส่ผ่อนไฟหน่อยหนึ่งนะคะเนาะเพื่อนๆผ่อนไฟหน่อยหนึ่งก็ไม่ต้องทำแรงมากนะคะ นี่น้ำมันร้อนนะทุกคน น้ำมันร้อนแล้วเนาะ มันก็จะโยนลงไปเลยเพื่อนๆจะเป็นอย่างนี้นะคะคุณทำแรงมากนะคะ นี่น้ำมันร้อนนะทุกคน น้ำมันร้อนแล้วเนาะ มันก็จะโยนลงไปเลยเพื่อนๆจะเป็นอย่างนี้นะคะคุณแล้วเขาจะกรอบนะคะเนาะ ข้าวเหนียวที่แห้งแล้วเพื่อนๆอย่าไปทิ้งเด้อเสียดายนะคะ เอามาทอดแล้วเราทำเอ่อ ทำ ทานกับน้ำอ้อยใส่น้ำอ้อยได้นะเพื่อนๆยายมาซื้อน้ำอ้อยมาอยู่เนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปยายมาจะทำให้ดูนะคะใส่น้ำอ้อยทำยังไงเนาะค่ะเนาะทำขายเนาะค่ะเนาะ ยายมาทำกินประจำนะเพื่อนๆ เสียดายข้าวเนาะค่ะเนาะ เออเราไม่ต้องทิ้งนะคะเพื่อนๆทำขายเนาะค่ะเนาะ นี่ไม้ทำกินประจำนะเพื่อนๆ เสียดายข้าวเนาะค่ะเนาะ เอ่อเราไม่ต้องทิ้งนะคะเพื่อนๆอันนี้คือข้าวเหนียวที่ที่แห้งแล้วนะที่เอ่อเราเอาออกจากกระติบนะพี่เพื่อนๆที่เอาออกจากกระติบแล้วแบบเราไม่ต้องไปทิ้งนะถ้าเขาแห้งแล้วเราจะมาทอดได้นะทุก ไฟขึ้นอีกนิดนึงนะคะ แรงเด้อ ทำไฟแรงแล้วก็จะไหม้นะทุกคน ทำพอดีนะคะเนาะ ตอนแรกเราเปิดไฟแรงได้เพื่อน ตอนแรกเปิดแรงแล้วเขาจะกรอบนะคะเนาะ ข้าวเหนียวที่แห้งแล้วเพื่อนๆอย่าไปทิ้งเด้อเสียดายนะคะ เอามาทอดแล้วเราทำอ่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมายจะพาเพื่อนๆมาทอดข้าวเนาะค่ะเนาะทอดข้าวเหนียวทุกคน อันนี้นี่ยายมายลองเป็นน้ำมันลอง ข้าวเหนียวแห้งนะทุกคนถ้าเราเอ่อไปตากไปตากแห้งๆเนาะ แล้วก็เอามาทอดทำเป็นขนมได้นะเพื่อนๆนี่น้ำอ้อยเราใส่ไปน้ำราดราดน้ำอ้อยข้างบนมันก็เป็นเหมือนอ่า เหมือนที่เขาทำขายนะเพื่อนๆเหมือนข้าวแต่นนะ เหมือนข้าวแต่นนะเขาแรงเด้อ ทำไฟแรงแล้วก็จะไหม้นะทุกคน ทำพอดีนะคะเนาะ ตอนแรกเราเปิดไฟแรงได้เพื่อน ตอนแรกเปิดแรงคน นี่นี่นี่มาจะให้ทุกคนดูนะคะ เห็นไหม ข้าวเหนียวแห้งนะทุกคนถ้าเราเอ่อไปตากไปตากแห้งๆเนาะ แล้วก็เอามาทอดทำเป็นขนมได้นะเพื่อนๆทำขายนะคะเนาะ นี่ไม้ทำกินประจำนะเพื่อนๆ เสียดายข้าวเนาะค่ะเนาะ เอ่อเราไม่ต้องทิ้งนะคะเพื่อนๆทำเป็นขนมกินกับเอ่อ มันจะมีน้ำอ้อยนะคะเนาะน้ำอ้อยมีน้ำอ้อยนะคะ อันนี้คือข้าวเหนียวที่ที่แห้งแล้วนะที่เอ่อเราเอาออกจากกระติบนะพี่เพื่อนๆที่เอาออกจากกระติบแล้วแบบเราไม่ต้องไปทิ้งนะถ้าเขาแห้งแล้วเราจะมาทอดได้นะทุกเหนียวแห้งที่แบบ อืมแบบนี้เลยทุกคน ไม่ต้องทิ้ง ข้าวเหนียวแห้งนะทุกคนถ้าเรา เอ่อไปตากไปตากแห้งๆเนาะ แล้วก็เอามาทอดทำเป็นขนมได้นะเพื่อนๆตัวนี้เหลืองแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ตัวนี้เหลืองแล้วนะคะเพื่อนๆอ่าเหลืองแล้วเอาไว้ตรงนี้นะคะนี่ได้แล้ว อันนี้รอให้เหลืองก่อนเพื่อนๆทำขายเนาะค่ะเนาะ นี่ไม้ทำกินประจำนะเพื่อนๆ เสียดายข้าวเนาะค่ะเนาะ เอ่อเราไม่ต้องทิ้งนะคะเพื่อนๆแล้วเขาจะกรอบนะคะเนาะ ข้าวเหนียวที่แห้งแล้วเพื่อนๆอย่าไปทิ้งเด้อเสียดายนะคะ เอามาทอดแล้วเราทำอ่า ข้าวเหนียวแห้งนะทุกคนถ้าเราเอ่อไปตากไปตากแห้งๆเนาะ แล้วก็เอามาทอดทำเป็นขนมได้นะเพื่อนๆนี่น้ำอ้อยเราใส่ไปน้ำราดราดน้ำอ้อยข้างบนมันก็เป็นเหมือนอ่า เหมือนที่เขาทำขายนะเพื่อนๆเหมือนข้าวแต่นนะ เหมือนข้าวแต่นนะเขาทำไมนะคะ นี่ เพื่อนๆเคยทำกินความแรงมากนะคะ นี่น้ำมันร้อนนะทุกคน น้ำมันร้อนแล้วเนาะ มันก็จะโยนลงไปเลยเพื่อนๆจะเป็นอย่างนี้นะคะคุณแล้วเขาจะกรอบนะคะเนาะ ข้าวเหนียวที่แห้งแล้วเพื่อนๆอย่าไปทิ้งเด้อเสียดายนะคะ เอามาทอดแล้วเราทำอ่า ทำไหมเนาะ อันนี้คือที่ทอดเสร็จแล้วนะเพื่อนน่ากินไหมคะ เดี๋ยวมาจะชิมให้ดูเด้อ เปิดไฟก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็มาแรงเด้อ ทำไฟแรงแล้วก็จะไหม้นะทุกคน ทำพอดีนะคะเนาะ ตอนแรกเราเปิดไฟแรงได้เพื่อน ตอนแรกเปิดแรง ไฟขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ทำเป็นขนมได้นะคะนี่ไงเดี๋ยวมาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ข้าวเหนียวที่เพิ่นแห้งแล้วนะเพื่อนๆ ใส่ไปอย่างนี้นะเพื่อนๆก้อนเล็กก็ใส่ได้ค่ะเพื่อนๆก้อนเล็กก็ใส่ได้นะคะ เราออกไม่ให้เพื่อนไหม้นะคะเนาะเดี๋ยวเพื่อนจะ ข้าวเหนียวแห้งนะทุกคนถ้าเรา เอ่อไปตากไปตากให้แห้งเนาะ แล้วก็เอามาทอดทำเป็นขนมได้นะเพื่อนๆ เปิดไฟก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็มาใส่ตรงนี้นะ น่าทานไหมเอ่ย เปิดไฟก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็มา เปิดไฟก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็มาตัวนี้เหลืองแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ตัวนี้เหลืองแล้วนะคะเพื่อนๆอ่าเหลืองแล้วเอาไว้ตรงนี้นะคะนี่ได้แล้ว อันนี้รอให้เหลืองก่อนเพื่อนๆเขาเริ่มเหลืองแล้วทุกคน เริ่มเหลืองแล้วเนาะ ไม่นะคะ นี่ เพื่อนๆเคยทำแรงเด้อ ทำไฟแรงแล้วก็จะไหม้นะทุกคน ทำพอดีนะคะเนาะ ตอนแรกเราเปิดไฟแรงได้เพื่อน ตอนแรกเปิดแรงอันนี้คือข้าวเหนียวที่ที่แห้งแล้วนะที่เอ่อเราเอาออกจากกระติบนะพี่เพื่อนๆที่เอาออกจากกระติบแล้วแบบเราไม่ต้องไปทิ้งนะถ้าเขาแห้งแล้วเราจะมาทอดได้นะทุกทำแรงมากนะคะ นี่น้ำมันร้อนนะทุกคน มันร้อนแล้วเนาะ มันก็จะโยนลงไปเลยเพื่อนๆ จะเป็นอย่างนี้นะคะคุณ อันนี้คือข้าวเหนียวที่ที่แห้งแล้วนะ ที่เเราเอาออกจากกระติบนะพี่เพื่อนๆ ที่เอาออกจากกระติบแล้วแบบเราไม่ต้องไปทิ้งนะ ถ้าเขาแห้งแล้วเราจะมาทอดได้นะทุกทำเป็นขนมได้นะคะนี่ไง มาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ข้าวเหนียวที่เพิ่นแห้งแล้วนะเพื่อนๆ ใส่ไปอย่างนี้นะเพื่อนๆก้อนเล็กก็ใส่ได้ค่ะเพื่อนๆก้อนเล็กก็ใส่ได้นะคะ เราออกไม่ให้เพื่อนไหม้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเพื่อนจะ เขาเริ่มเหลืองแล้วทุกคน เริ่มเหลืองแล้วเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายมายจะพาเพื่อนๆมาทอดข้าวเนาะค่ะเนาะ ทอดข้าวเหนียวทุกคน